สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด แม่ผมชื่นใจ ชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวครับ งานบุญกุศลบารมียิ่งใหญ่ครั้งสำคัญทีเดียว งานปริวาสกรรม งานปริวาสกรรมแม่นี่ครับ ตามภาพครับ วัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับ วันเวลาตามนี้เลยครับ ที่ท่านเห็นนี่นะครับ ผมนำภาพมาให้ชมกันนะครับ แบบจะจะชัดๆเลยครับ บุญกุศลมากมาย ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าองค์พรหมครูบาอาจารย์ครับ นะครับ ทั่วประเทศเลยครับ มาอยู่ปริวาสกรรมครับ ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ บุญกุศลยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับ และสำคัญมากๆนะครับ 3 คืน 6 คืน 9 คืน 10 วันครับล้วนแล้วแต่จะผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจศรัทธาประพฤติปฏิบัติ และเป็นมติของสงฆ์ทุกประการ โอ้โห อันนี้สะท้อนย้อนกลับไปที่ครั้งหนึ่งนะครับ ผมมีศรัทธามากๆ ลางานมาบวช 10 กว่าวัน เพื่อเข้าปริวาสกรรมแม่ แล้วก็ต้องบอกว่ามีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับ ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับ ครั้งนั้นผมอยู่ปริวาสที่วัดเกตุมดีศรีวราราม สมุทรสาคร อยู่ฝั่งโคกเกตครับ มีประสบการณ์ตั้งแต่คืนแรกครับโอ้โหนึกว่าฝนตก นึกว่าฝนตกครับ บูบ้าบูบ้าบูบ้าบูวาบูวาเสียงฟ้าพุมบัมพุมบัมพุมบัมนะครับ เปิดปกออกมา เปิดปกออกมาดูว่าฝนตกกระหน่ำหนักแค่ไหน ไม่มีฝนนะครับ ไม่มีฝนใบไม้ไม่กระดิกอะไรเลย แต่เสียงที่ผมได้ยินและพระเพื่อนที่ได้ยินอีก 2-3 ปกใกล้ๆนั้น มุดออกมาดูด้วยกันเหมือนกันนะครับ อันนี้สังเกตดูได้ ตอนเช้ามาคุยกันนะครับ นะครับ ก็เป็นปาฏิหาริย์ที่มีรายละเอียดมากมายนะครับกับการอยู่ปริวาสกรรม ซึ่ง 10 วัน 10 คืนผมมีประสบการณ์มากมายนะครับ ทุกคืนทุกวันครับ ก็เดี๋ยวว่างๆผมมาเล่าสืบพระศาสนาในครั้งต่อไป แต่วันนี้มาเน้นกันถึงเรื่องงานปริวาสกรรมนะครับ วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้ วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับ ไปกราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับ ทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับ ไปนิมนต์อยู่ปริวาสกรรมครับ เป็นสิริมงคลและกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ เรื่องของบุญปริวาสกรรมนั้น นอกจากเป็นการประพฤติปฏิบัติขัดเกลาให้เกิดความสมบูรณ์บริบูรณ์ทางพระสงฆ์ทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการประพฤติปฏิบัติอยู่กรรมนะครับ อยู่กรรม ใช้หนี้กรรมนะครับ ในอดีตชาติ ร้อยชาติพันชาติ อเนกอนันตชาติทีเดียวครับ เรียกว่าใช้กรรมกันแบบ เรียกว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติสร้างบุญกุศลสูงสุด และอโหสิกรรม โอ้โห ต้องบอกครับว่าผมได้มีประสบการณ์และพบกับตัวเองมาแล้วนะครับ เรื่องของเวรของกรรมในการอยู่ปริวาสของพระสงฆ์ครับแหมก็ขออนุญาตนำมาฝากนิดหนึ่งครับ งานปริวาสกรรมนะครับ วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้ วันเวลาครับจำให้แม่นจำให้แม่นนะครับ ไปกราบอาราธนานิมนต์ทุกท่านครับ ทุกองค์ครับครูบาอาจารย์ครับ ไปนิมนต์อยู่ปริวาสกรรมครับ เป็นสิริมงคลและกราบอนุโมทนาสาธุในครั้งนี้นะครับ ผมก็มีข่าวดีข่าวบุญที่ไหนเรื่องราวดีๆ เป็นสิริมงคลแบบนี้ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดไม่พลาดครับนำมาฝากทุกท่านนะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องกราบขอโทษนะครับ ต้องขอมาลาโทษจริงๆ ไม่มีสคริปต์ครับ พูดจากใจออกมานะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณสุดๆ และสวัสดีครับ